บอกจะดึงแค่ตัวนี้ให้มันรูออกแค่นั้นเอง
ครับ
มันก็แค่ประมาณนี้แหละ
โครงการปลาดุกช่วยชาติครับ โครงการนี้
อืม
ครับของ ฟาร์มชุมพลครับ
ทำเลย
พอเราอยากจะกินเมื่อไหร่ เราก็จะ
ไม่ไม่ไม่มัดครับ เอาแต่หัวท้าย
เราก็จะจับขึ้นมากินครับ นี่ คนที่ตั้งโครงการโปรเจกต์นี้ครับ หน้าตาขึงขังมากครับ ดู โอ้โหครับผม ลงไปนี้ครับแผ่นจ้อเราเยอะครับข้างล่าง เขียวอื้อเลยทอน ไม่พูดไม่จาครับ เจ้าของโครงการ พันล้านครับ เอาสักร้อยล้านก่อนเราค่อยเลือกเลิกกัน ดูครับ หนึ่งสองปึ๊บตึงปั๊บ
เดี๋ยวให้ลุงเปี๊ยกดึงด้วยสิ
เรียกดึงยัง
เอานั่นแหละ
สี่มุมครับ
ได้แค่นั้นแหละ อ๋อต่อไปเนี่ยเราก็จะได้รู้ไงจะได้ลด
อันนี้สามคูณห้าเมตรครับ
จะได้ลดลง รับเม็ดอยู่ไหนนะรถผมไม่มีอีก ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป
อ่าวันนี้ วันนี้น้องเขาชวนมาเปลี่ยนบรรยากาศครับอากาศดีมาก
จะเดินไปไหนมีมานะโอ้เย็นสบายด้วย
เย็นสบายครับ ตอนนี้อยู่ประมาณสิบแปดองศาครับพี่หนึ่งเอ้ย
โอ้ เออ
ดูดิดูดิหมอกลง ฝนหยุดตกนกร้องเพลง เราร้องเพลง แล้วเดินดุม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 
หมาก็เฝ้าเต็ม
เอ้ยเป็นไงล่ะครับ เนี่ยบริวารของพี่ธรเขาเต็มเลยครับ รีบตามมาครับ อากาศดีมากครับ
อืม
เปลี่ยนที่นั่งกินเบียร์ครับ
อย่าดื้อนะ
ทอนบอก น้ำยังไม่มา ตกหนักอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นฝนแรก
ยังยัง
แล้วก็ซึมลงดินหมด
อืม มันยังหนักไม่พอ
น้ำยังไม่เข้าบ่อ แต่ว่าบ่อสามสองหนึ่งก็น่าจะพอได้บ้าง เพราะว่ามันมันมัน มันเป็นบ่อรับน้ำแต่บ่อนี้บ่อขุดใหม่ มันต้องท่วมอีกสามบ่อ
ถึงจะมา
มันถึงจะมาถึงนี่ทอนบอก
อืม
โอเคนะครับ ครับผมก็เอาอาหารนะครับ นวัตกรรม ลำใส่นี่ เอาน้ำกรอกลงไปครับสักเดี๋ยวมันก็จะพุ่งจ้วก เราไม่ต้องทำขั้นบันไดลงไปครับ น้องเขาโอ้โหกูดไอเดียนู่นทะลักลงไปแล้วครับปลามาแล้วครับปลามาครับ
ไปไปถ่ายปลาครับไปถ่ายปลาข้างล่างเลย
โอ้โหปลาดุกเราตัวเท่าแขนแล้วครับพี่อัน
นู่นนู่น
ตอนเนี้ย
ไปถ่ายปลานู่น
วายตกน้ำ
ไปถ่ายนี่ลงนี่เหยียบไปได้
โอ้ตัวใหญ่ครับปลาดุกตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดำปึ๊ด เติบโตแข็งแรง เดี๋ยวจะเสริมด้วยขี้แพะแห้ง ครับผมนี่ใส่อาหารไปแล้วครับปลาปลาทับทิมนะครับ
ไปถ่ายข้างล่าง
ขนาดใหญ่ <coughs> สองบาทห้าสิบ ครับผมอาหารลงไปแล้ว รู้วิธีที่จะเอากระชังลงให้ถึงน้ำแล้วครับ เพราะว่าไปที่กรมประมงมาวันนี้
อืม
รู้วิธีการให้อาหารด้วย รู้วิธีการเลี้ยงด้วยว่าต้องเท่าไหร่
นู่นนู่น นู่นนู่น อยู่ นู่นอยู่มุมนู่นทำไมเยอะเลย
<coughs> ตอนนี้ครับรู้แล้วรู้วิธีแล้วครับ โอเค เดี๋ยวไปอธิบายให้ฟัง
ปิดน้ำปิดน้ำปิดน้ำ